สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The รีวิวบ้านๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ EP พิเศษนะครับ ฉลองครบรอบ 4,000 Subscribe นะครับ เราจึงมีการอัปเกรดคอมพิวเตอร์กันอีกแล้วนะครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เราอัปเกรดคอมให้กับน้องชายผมไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนั้นก็เป็น Core i5 Gen 11 400F นะครับ พร้อมกับการ์ดจอ RX 6600 XT นั่นเอง แต่วันนี้เราจะอัปเกรดคอมของตัวเราเองนะครับ ผมจะย้ายฝั่งนะครับจากค่าย AMD กลับมาใช้ Intel เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ มีความน่าสนใจยังไงอย่างผมจะมาบอกในคลิปนี้นะทำไมถึงย้ายกลับมาใช้ค่าย Intel นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่สเปคเบื้องต้นนะครับ CPU ดีกว่า วันนี้นะครับผมได้อัปเกรด CPU กลายเป็น i5 Gen 13 500 นะครับ นี่ตัวนี้เลย i5 Gen 13 500 ตัวนี้นะครับมีความพิเศษก็คือว่าตัวนี้จะเป็น 14 core นะครับแล้วก็เป็น 20 thread เหตุผลที่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่า core และ thread เพิ่มขึ้น แต่มาแบบเป็น P core กับ E core นั่นเอง ซึ่งมันแรงกว่า Ryzen 7 5700X ที่ผมเคยใช้นั่นเองนะครับ ถึงตัวนั้นจะเป็น Ryzen 7 ก็จริง แต่ว่า i5 ตัวนี้แรงกว่านะครับ ผมไปดูผลเทียบในต่างประเทศมาแล้ว สเปคในต่างประเทศมาแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า i5 Gen นี้แรงกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็มีความร้อนที่สูงกว่าด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัว i5 13500 เนี่ย มันจะได้กราฟิกการ์ดนะครับ in เมนบอร์ดมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวกราฟิกการ์ด UHD 770 นะครับ คือตัวนี้เป็นกราฟิกการ์ดที่อยู่ใน on board ซึ่งบอกเลยว่าช่วยในการตัดต่อ render ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะกลายว่าใช้ CPU ในการ render ใช้การ์ดจอ on board แล้วก็ใช้การ์ดจอแยกนั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้การ render การต่องานและการเล่นเกมลื่นและ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือข้อดีของเจ้า CPU i5 Gen 13 500 ตัวนี้นั่นเองนะครับอย่างต่อมาเมื่อเราย้ายค่ายนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนบอร์ดนั่นเองนะครับ บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดราคาประหยัดนะครับ ก็ยังคงใช้ GIGABYTE เหมือนเดิม ตัวนี้นะครับก็จะเป็น GIGABYTE B760M DS3H นะครับ รองรับ CPU ตั้งแต่ i5 i3 i7 i9 นะครับ แต่จะเป็นตั้งแต่ Gen 12 13 14 นั่นเองนะครับ ที่เป็น Socket LGA 1700 นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมให้ดูเลยนี่ เป็นเมนบอร์ดราคาประหยัดนะครับ 3,000 กว่าบาทเอง ซึ่งรองรับ gen ใหม่ๆแล้ว แล้วแถมอย่างหนึงคือมี Type C มาให้ที่ผมต้องการเนี่ยมันเป็น Type C แต่เมนบอร์ดตัวนี้มันจะไม่ใช่ DDR4 นะครับ จะเป็น DDR5 แล้ว เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องซื้อแรมเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ แรมที่เราไปซื้อมาเหมือนเดิมครับ เรายังคงใช้ Corsair เหมือนเดิม นี่ แรมยังใช้ Corsair เหมือนเดิมนะครับ เป็น Corsair Vengeance นะครับ RGB DDR5 นะครับ bus อยู่ที่ 6,000 นั่นเอง ขนาด 32 กิกะไบต์ครับ นี่เป็นไง 32 กิกะไบต์เลยนะ ก็ค่อนข้างจะสวยงามเพราะมี RGB ด้วย แล้วก็ได้ bus แรมที่สูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ และอย่างต่อมา พระเอกสุดของงานการ์ดจอครับ อันนี้ซื้อมือ 2 มานะ RX 6700 XT นะครับ จากตอนที่แล้วที่เราใช้ RX 6600 นะครับ อัปเกรดเป็น RX 6700 XT ก็ยังคงใช้ค่ายแดงเหมือนเดิม เพราะหนึ่งเลยเรื่องของราคาที่ถูกครับมือ 2 และ 2 เลยคือเรื่องของพลังดิบที่เขาค่อนข้างจะโหดกว่าค่ายเขียวนะครับ และที่ 3 เลยคือ ตัวนี้ได้แรมมาทั้งหมด 12 กิกะไบต์นะครับ โอ้โห 12 กิกะไบต์ คุณ การ์ดจอใน rate ราคา 6,000 นิดๆเนี่ย มือ 2 นะ ได้แรมมา 12 กิกะไบต์ ซึ่งบอกเลยว่าการตัดต่อเล่นเกม 2K ได้เลยนะครับ เพราะเขาเขียนไว้ว่ารองรับการเล่นเกมระดับ 2K นั่นเอง ซึ่งผมบอกเลยว่าการ์ดจอตัวนี้เป็นการ์ดจอที่คุ้มค่าคุ้มราคามากแน่นอนนะครับ ใครสนใจลองไปหัดหาซื้อได้ผ่าน Facebook ออนไลน์หรือตามร้านค้ามือ 2 ทั่วไปมีขายนะครับอ่ะอย่างต่อมาในเมื่อเรามี CPU มีการ์ดจอมีแรมและมีเมนบอร์ดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีชุดระบายความร้อนนะครับ ชุดระบายความร้อนจาก Core i5 เนี่ยที่มันติดมาจากในแพ็กเกจเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าอ่ะผมเปิดให้ดูแล้วกัน ผมตัวเนี้ยผมไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะอันเล็กไปหน่อย มันจะไม่รองรับการทำอะไรสูงๆนะครับ อย่างเช่นการตัดต่อ render ที่ใช้พลังงาน CPU สูงๆ มันอาจจะรับไม่ไหวนั่นเองนะครับ โอเค นี่ผมแกะออกมาให้ดูครับ นี่ เห็นไหม นี่เลยนี่ คือจะเห็นได้ว่านะครับว่าตัวนี้เป็น heatsink แบบใหม่จากทาง Intel ก็จริง ค่อนข้างหนากว่าตัวเก่าฟินระบายความร้อนใหญ่ขึ้นแน่นอนครับ แต่ว่ายังคงเอา i5 ไม่อยู่เพราะ i5 ค่อนข้างร้อนนะครับ มันอยู่ที่ 10 นาโนเมตรนะ ยังไม่ใช่ 5 นาโนเมตรหรือ 7 นาโนเมตรนั่นเอง ซึ่งค่อนข้างจะบอกเลยว่าร้อนนั่นเอง heatsink เดิมๆเอาไม่อยู่ครับถ้าเป็น full load แต่ถ้าใช้งานทั่วไปผมบอกเลยว่าใช้ได้ แต่ต้องใช้ในห้องแอร์นะ แต่ถ้าใช้ในห้องพัดลมด้วยอากาศประเทศไทยมันค่อนข้างร้อน เพราะฉะนั้นผมมองว่าเปลี่ยนเป็นชุดน้ำหรือว่า heatsink ที่ใหญ่กว่านั่นเองดีกว่านะครับ โอเคครับ ถ้ามาพูดถึงในเรื่องของชุดระบายความร้อนนะครับ ที่วันนี้เราใช้อ่ะจากก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าเราใช้ของ Dark Rock นะครับ หรือเป็น Be Quiet นั่นเอง ซึ่ง Be Quiet นะครับเป็น Dark Rock 4 ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าเย็นมาก เอา Ryzen 7 5700X อยู่ Ryzen 7 5800 อยู่ Ryzen 7 5800 3D ก็เอาอยู่นะครับ ตัวนี้เพราะว่ารองรับ TDP ที่ 200 วัตต์นี่ 200 วัตต์ แต่เหตุผลที่ผมจะต้องเปลี่ยนคือ เพราะว่าขาของรองรับซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ มันได้แค่ AM4 AM5 ไม่ได้ แล้วก็ Intel นะครับ ก็ได้แค่สูงสุดที่ LGA 1150 มันไม่ได้ LGA 1200 LGA 1700 มันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเจ้า Hyper 620S นะครับ จากทาง Cooler Master นั่นเองนี่ การอัปเกรดคอมวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าผมไม่ได้ไปเดินที่รังสิตนั่นเองนะครับ พอดีว่าผมไปเดินที่รังสิตใช่ไหมเจอพนักงานนะครับ IT City ครับชวนคุยนู่นนี่นั่นปุ๊บหลวมตัวซื้อเลย ยกเซตเลยนะครับ <laughs> ก็เสียตังค์ไปหลายบาทอยู่แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะต้องอัปเกรดนะครับ ด้วยความที่ว่าบอร์ดตัวเก่าของเมนบอร์ดผมที่ใช้ GIGABYTE นะครับ ตัวนั้นที่เป็น B450 พังอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเลยจะต้องเปลี่ยนนั่นเองครับ ก็เลยต้องผมก็เลยมองว่าอัปเกรดไปเลยตอนแรกว่าจะซื้อแค่ DDR4 ทำไปทำมาได้ DDR5 นะครับ เพราะว่ามันจะสามารถซื้อครบ 15,000 บาท 0% 10 เดือนได้ทุกบัตรเลย จากทาง IT City ผมก็เลยโอเค จัดไป 15,000 ผ่อนยาวๆ 10 เดือนนะครับ ก็ที่เหลือผมก็จะขายอุปกรณ์เก่าเพื่อมาทบกับเงินที่ต้องเสียไปนั่นเองนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้เขียนนะครับว่ารองรับ TDP เท่าไหร่ แต่ว่าแค่บอกว่ารองรับซ็อกเก็ตนะครับ LGA 1700 LGA 1200 แล้ว AM5 AM4 เพราะฉะนั้นใช้ได้อีกยาวๆครับ Tower 2 ตอนนั่นเองนะครับ มีพัดลมมาให้ 2 ตัว คุณสามารถติดเพิ่มอีกตัวหนึ่งได้heat pipe มี 6 เส้น เพราะฉะนั้นเอาความร้อนของ i5 อยู่แน่นอน i7 ผมว่าอาจจะปิ่มๆอาจจะต้องไปซื้อตัวที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็มีแรงลมที่มากกว่านี้heatsink ที่ค่อนข้างมีheat pipe มากกว่านี้ อาจจะเอา i7 Gen 13 14 อยู่ครับ เพราะว่า i7 Gen 13 14 บอกเลยว่าร้อนมาก เพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆนะสำหรับใครที่ใช้ก็แนะนำให้ใช้เป็นชุดน้ำดีกว่านั่นเอง โอเค ก็อธิบายไปหมดแล้วนะครับ จากการที่เราต้องย้ายมานั่นเอง มันเกิดจากการที่บอร์ดผมเสียก็เลยย้ายมาเป็น Intel แทน แต่ต้องบอกเลยว่าการที่ผมย้ายมา Intel เนี่ย ผมกลับมาครั้งนี้เพราะว่าผมได้ดูแล้วก็ศึกษาหลายตอนแล้วนะครับ จากทั้งพี่เปา I have CPU จากทั้งพี่นบนะครับ Extreme IT แล้วก็อีกยูทูบเบอร์อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วจากการตัดต่อ ถ้าการตัดต่อนะ ดูจากช่อง RC High เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนพี่ RC High นะครับพี่ไบค์เนี่ยใครบอกว่าการใช้ Intel นะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยคือการตัดต่อมันดีขึ้นเพราะว่ามันมีกราฟิกการ์ดมาช่วยเหลือด้วย แล้วก็เรื่องของ core และ thread ค่อนข้างแรงกว่าทาง Ryzen มากกว่าแต่ก่อนแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแค่ i5 เนี่ยก็ตัดต่อเร็วแล้ว เพราะพี่เปาก็เคยทำผล test ให้ดูแล้ว คุณบงไปหาดูได้เนาะ i5 Gen 13 500 เนี่ยตัวนี้ก็มีผล test นะครับในการตัดต่อ ซึ่งบอกเลยว่าดีขึ้นเยอะ การเล่นเกม single core ก็แรงกว่าทาง Ryzen นั่นเองนะปัจจุบันนะ เพราะว่า Ryzen ณปัจจุบันจะเป็น Ryzen 7000 ซีรีส์กับ 8,000 ซีรีส์ที่เพิ่งมาแล้วซึ่งผมมองว่ายังไม่แรงเท่าฝั่ง Intel อาจจะต้องรอ Ryzen 9,000 ซีรีส์ขึ้นไปนะครับว่ามันจะแรงกว่านี้ไหม หรือว่าจะโดน Intel กลบไปอยู่ดีนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาใช้ Intel ก่อนเนาะเพราะอนาคตเราก็อัปเกรดได้อยู่แล้ว เพราะบอร์ดแค่ 3,000 เปลี่ยนได้ไม่มีปัญหา ส่วนแรมเราซื้อมาเพื่ออนาคตอยู่แล้ว DDR5 เพราะฉะนั้นยาวๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบของทั้งหมดนี้ลงไปในเคสตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่ เป็นเคสตู้ปลา โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับ แต่อาจจะต้องบอกนะครับว่าการย้ายบอร์ดทั้งหมดเนี่ยผมอาจจะให้ร้านทำแต่ว่าการ์ดจอเนี่ยผมเพิ่งซื้อมา เพราะฉะนั้นอาจจะติดตั้งให้ดูแค่การ์ดจอนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับจากการอัปเกรดไปแล้วสีสันสวยงามเนาะนะครับว่ามีไฟ RGB แล้วนะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับการ์ดจอต้องขอบอกเลยว่าตอนนี้ที่ติดปัญหานะครับหลังจากประกอบเสร็จคือการ์ดจอค่อนข้างจะใหญ่กว่าตัวเก่านะครับใหญ่กว่าไม่เท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่ว่าคุณดูสายดิสาย8 พิน2หัวเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมมันดันเคสอยู่เคสจะปิดไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับแต่อย่างว่าผมมองว่ายังใช้ได้อยู่นะถ้าจะเปลี่ยนอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น power supply ที่ค่อนข้างวัตต์สูงกว่านี้เพราะตอนนี้ผมใช้ 650 วัตต์อยู่นะครับ 80 พัทบอลนั่นเองนะครับ จากทาง Corsair ครับ เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเป็น 700 วัตต์หรือ 850 วัตต์ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคละ ใช้ได้นะครับ ชุดเซตใหม่เลยเห็นไหมใหม่เอี่ยมเลย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะสวยเลยนะ ใครใช้ในห้องแอร์เนี่ย เย็นแน่นอนนะครับ Heatsink 2 Tower นะครับ ชุดลมตัวนี้เอา i5 13500 อยู่อย่างแน่นอนนะครับ เสร็จอีกแล้วผมยังมีกิมมิคพิเศษนะครับ คือผมติด พัดลมกระโหลกแดงลงไปด้วย 1 ตัวตรงกลางนะครับ เพื่อให้มันดูดลมเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนข้างบนผมก็จะติดอันนี้นะครับ ทาง Be Quiet นะครับ ตัวเก่าที่เหลืออยู่เอามาติดข้างบน 1 ตัวกระโหลกแดง1ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างจะเย็นแล้วล่ะ เอาอยู่แน่นอนนะครับ กับห้องที่ทั้งเปิดแอร์และไม่เปิดแอร์นั่นเองนะครับก่อนจากกันไปวันนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับใครจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับครั้งหน้าจะไปรีวิวอะไรอีกก็ขอให้ฝากติดตามผลงานอันไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมหลุยเดอะรีวิวบ้านก็ขอจากลาแต่เพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ